ซูซูกิจัดหนักส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ Suzuki Super Flash Deal ดีลสุดคุ้ม มอบให้คุณถึง สาม ต่อเน้นๆ พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ คลาสใหม่ฉายแสง สปอตไลท์ นักเตะที่ฟอร์มดี จนถูกจับตามองในฤดูกาลนี้ และนักเตะที่ย้ายทีมจนกลายเป็นที่ฮือฮา พบประสบการณ์ใหม่แบบนี้ได้ที่ FIFA ออนไลน์ สี่ เท่านั้น คลิกโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เกรเน่กราโนล่าบาร์พลัส สองรสใหม่สุดโดน cookie and cream และช็อกโกแลตชิพ อร่อย แคลน้อย วางจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ พิเศษซื้อครบ สามร้อย บาท สามารถแลกของพรีเมียมได้ที่เพจเกรเน่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าท่านใดชอบการนำเสนอแล้วก็อยากให้กำลังใจผมและทีมงาน ฝากกดติดตามให้กัน ผมและทีมงานจะดีใจมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับหลายท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ เวลานี้ครับก็มีบางท่านจับจองเข้ามาบ้างแล้วนะครับ กับเรื่องทริปไปดูแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในช่วงปีใหม่ โดยดูกับแนทและก็พิชชี่นะครับ วันที่ สิบสองถึงสิบเก้า มกราคมนะครับ รีบเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลายท่านก็เริ่มจับจองกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ใครสนใจจองร่วมทริปนะครับ ก็สอบถามมาได้ที่ ไลน์ แอส ไอ Talk to Nat นะครับ ตามลิงก์ที่ปรากฏอยู่ที่ด้านล่างเลยนะครับ หมดเขต สามสิบ ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ ยูไนเต็ดเดินทางกลับมาจากไซปรัสเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เพื่อเตรียมลงสนามพบกับเอเวอร์ตันช่วงตีหนึ่งคืนนี้ครับ การฝึกซ้อมที่ไซปรัสผ่านไปได้ดีนะครับ เบื้องต้นจากรายงานไม่ได้มีนักเตะคนไหนเจ็บมาเพิ่มเติม แถมยังเป็นเรื่องดีอีกด้วยนะครับ ที่ราฟาเอล วารานกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนๆ แล้วก็รอลุ้นกลับมาลงเล่นนะครับ การได้ราฟาลงมาสำคัญมากนะครับ เพราะเวลานี้ยูไนเต็ดเหลือเซนเตอร์แบ็กใช้งานเพียงแค่สองคนนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าวารานเนี่ยเล่นกับคู่หูของเขาในแดนหลังได้อย่างเข้าขาที่สุดเลย ส่วนที่ยังพลาดการลงเล่นในเกมนี้ก็ยังจะคงเป็นแฮร์รี่แม็กควาย แอดวันบิซาก้า แล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ ซึ่งในรายของดอนนี่เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ยิงคำถามไปเทนฮากตอบชัดๆเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอริกก็ตอบว่าดอนนี่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับ ส่วนจะกลับมาเล่นเป็นตัวจริงได้หรือเปล่า หรือว่าจะสามารถกลับมาพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่เนี่ย อันดับแรกดอนนี่ต้องฟิตซะก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูกันว่าเมื่อมีโอกาสลงสนามอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย ดอนนี่จะสามารถคว้ามันเอาไว้ได้หรือเปล่าครับ กับโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งยังมีแฟนๆบางส่วนที่ให้กำลังใจดอนนี่อยู่นะครับ นอกจากนักฟุตบอลในสนามแล้วนะครับ ดูบอลกับแนทเองยังอยากให้เครดิตทีมโค้ชเล็กน้อยครับ ที่ช่วยฝึกสอนนักเตะกลุ่มนี้ให้พัฒนาขึ้นครับ สกอตต์แม็กทูมิเน่ให้สัมภาษณ์นะครับว่าทีมโค้ชของยูไนเต็ดทุกคนเนี่ยดูเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ช่วยเหลือนักเตะในการพัฒนาฟอร์มแบบตัวต่อตัวครับ เทนฮากเองได้นำคลิป footage การเล่นนะครับมาแนะนำสกอตตี้เป็นพิเศษ เช่นเดียวกับผู้เล่นคนอื่นๆที่ได้รับการปฏิบัติในแบบเดียวกันนะครับ ขณะที่มิเชล ฟานเดอร์คาร์ครับผู้ช่วยผู้จัดการทีม ดาเรน เฟลเชอร์ผู้อำนวยการเทคนิคที่มาช่วยฝึกซ้อมด้วย และก็เทนฮากเองนะครับทั้งสามคนต่างก็เป็นโค้ชที่บริหารจัดการคนได้ดีมากๆในมุมของแม็กทูมิเน่นะครับ โดยเฉพาะสตีฟ แมคคาเรนที่แม็กซอสมองว่า สามารถรวมพลังใจให้กับทีมเป็นหนึ่งเดียวได้ครับ ยังไงกับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมที่เทนฮากได้ไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยทีมโค้ชทุกคนก็ต้องได้รับเครดิต และก็ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนบอลไปด้วยเช่นกันครับ ล่าสุดแม็กโทมิเนยังออกมาเปิดเผยกับสิ่งที่เทนฮากได้ปฏิบัติต่อเขานะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ครับที่ชุบเขาเป็นร่างทองมาหลายเกม ก่อนที่จะ drop ลงไปในเกมพบแมนซิตี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสกอตเล่าให้ฟังนะครับว่าระหว่างที่ทัวร์ pre-season เนี่ยเทนฮากมาถามเขาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว แสดงความเป็นห่วงเป็นใยว่าตอนนี้ที่บ้านเป็นยังไงบ้าง คุณมีความสุขไหม ซึ่งตรงนี้แหละครับแม็กโทมิเนียมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับมันเหมือนเป็นการใส่ใจนักเตะทุกคน และทำให้เขาเนี่ยสามารถเชื่อใจผู้จัดการทีมได้ แล้วก็อยากจะเล่นเพื่อผู้จัดการทีมครับสกอตยอมรับนะครับว่าตั้งแต่เทนฮากเข้ามาคุมทีมเนี่ยมีหลายอย่างเปลี่ยนไป โดยเฉพาะไอเดียแนวทางแล้วก็ทัศนคติต่างๆในสนามแต่ดูบอลกับแนทเองก็เชื่อว่าการให้ความใส่ใจนักเตะแต่ละคน และดูแลพวกเขาในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนี่นะครับ มีส่วนสำคัญที่ทำให้นักเตะในทีมเนี่ยเชื่อใจแล้วก็ให้ใจโค้ชมากขึ้น คราวนี้ก็คงจะเหลือแต่การปรับวิธีการเล่นให้ลงตัวนะครับ ให้นักเตะกลุ่มนี้เข้าใจความต้องการของเทนฮากมากขึ้นครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันต้องใช้เวลาอาจจะหลายเดือนหรือว่าเป็นปีนะครับ ฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาสำคัญ กระบวนการสำคัญครับที่แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยต้องอดทนรอคอย ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนยูไนเต็ดก็จะใกล้กับความสำเร็จแล้วก็ถ้วยรางวัลมากขึ้นกว่าเดิมครับ ยูไนเต็ดจำเป็นต้องเก็บ สาม แต้มเหนือเอเวอร์ตันในคืนนี้ให้ได้ครับ ตอนนี้พวกเขาเนี่ยตกไปอยู่ที่ เจ็ด แล้วนะครับ พวกเขามีโอกาสขึ้นที่ ห้า แซงนิวคาสเซิลกับไบรตันไปขอแค่ชนะเท่านั้น แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าการเยือนกูดิสันพาร์ค ห้า ครั้งหลังสุดของยูไนเต็ดชนะกลับมาเพียงแค่ สอง ครั้งครับ โดยเกมล่าสุดที่พบกันเมื่อเดือนเมษายนเนี่ยเอเวอร์ตันได้ประตูชัยจากแอนโทนีกอร์ดอนครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือถ้าเรามาดูตารางคะแนนตอนนี้ก็จะพบว่าเอเวอร์ตันคือทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกครับ แค่ เจ็ด ประตูเท่านั้น และฤดูกาลนี้ก็มีเพียงเกมเดียวเท่านั้นครับ ในทุกรายการที่เอเวอร์ตันเสียมากกว่า หนึ่ง ประตูคือในเกมเจอกับแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คครับ ฉะนั้นครับเป็นโอกาสของฮีโร่ สี่ เอ็ม ของกองทัพปีศาจแดงครับ ในการพาทีมไปเก็บ สาม แต้มที่กูดิสันพาร์คให้ได้ เอ็ม แรกคือเตเรมาเลเซียครับ ที่แม้ว่าจะมีกระแสว่าอาจจะต้อง rotation ลุคชอมาลงเล่นแทนหรือเปล่า แต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่ไตเรลที่มีความคุ้นชินกับแผนเทนฮากมากกว่า น่าจะได้ลงเล่นก่อนครับ เอ็ม ที่ สอง คือลิซันโดร มาร์ติเนสครับ ที่มีสถิติในเกมพบโอโมเนียนิโคเซียว่าจ่ายบอลแนวดิ่งขึ้นหน้าถึง ห้าสิบ ครั้งครับ เป็นหนึ่งในผู้ปิดทองหลังพระของยูไนเต็ดในเกมล่าสุดครับ เอ็ม ที่ สาม และ เอ็ม ที่ สี่ คือมาคัส แรชฟอร์ด แล้วก็อองโตนี่ มาซิยาครับ แรชฟอร์ดทำไป สอง ประตูในเกมยูโรปาลีกนัดล่าสุดนะครับ ส่วนเจ้าหมากยิงได้ หนึ่ง ประตูเช่นกัน แล้วก็เป็นประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ให้กับทีม นำไปสู่ชัยชนะครับ สิ่งที่เราเห็นคือเจ้าหมากดูมีความมั่นใจมากขึ้น และก็เชื่อกันว่าวันนี้เขาน่าจะได้เล่นเป็นหน้าตัวกลางครับ โดยที่แรชฟอร์ดอาจจะสลับลงเล่นแทนซานโชทางด้านซ้ายนะครับ ซึ่งทั้งหมากทั้งแรชมีประสบการณ์การทำประตูใส่เอเวอร์ตันมาแล้วยูไนเต็ดเคยเอาชนะมาได้ สี่ เกมรวดครับ แม้ว่าสุดท้ายจะมีสะดุดแพ้ซิตี้ก็ตาม แต่ก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะกลับมาหันหางเสือให้ถูกทางครับ แล้วก็เริ่มต้นเก็บชัยชนะต่อเนื่องกันให้ได้อีกครั้ง พบกันคืนนี้ตีหนึ่งครับทุกคนเชียร์ทีมไปด้วยกันครับ สามัคคีคือพลังส่วนด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ ฟีฟ่าออนไลน์ สี่ และเกรเน่